อ้าววันนี้ เริ่มบทที่3นะคะ คุณครูค่ะ มาดูซิ เดี๋ยวขออนุญาตพี่แอดมินเป็นช่วยเป็น co-host ให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ให้คุณครูด้วย โอเค อ่ะนี่เรามาถึงบทที่3กันแล้ว ครูโบอยากจะบอกว่าครูโบชอบบทที่3มากๆ เพราะว่ามันมีกิจกรรมที่สนุก แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เด็กๆชอบ ครูโบก็ชอบมาก เด็ก enjoy กับบทที่3มากเลยนะคะ แล้วก็นี่เอามาดูคร่าวๆกันก่อน บทที่3จะเป็นเรื่องของคำกริยาใช่ไหมคะ แบบเป็นเบสิกพื้นฐาน แล้วก็จะมีคำที่เป็นชี้เฉพาะอันนี้อันนั้นที่เด็กๆจะได้พูดบ่อย คุณครูเองก็พูดบ่อย อันนี้ อันนี้ อันนั้น แล้วก็เรื่องคำนามพวกเกมของเล่น หรือว่าจะเป็นอาหารต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายค่ะคำว่าเอาคำกริยาที่บอกต้องการเอา ทีนี้ครูโบจะเปิดไปที่สไลด์ก่อนเลย อุ้ยนี่น่ารัก สไลด์ก็ยังน่ารักเลยนะคะ นี่คือภาพรวม ของ บทที่3นะคะ บทที่3จะมีทั้งหมดอยู่ 16 คำ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ ถูกต้องค่ะ 16 คำ แต่ว่าคุณครูขาในคลาสเรียนของเราเนี่ย ในคลาสเรียนเราไม่จำเป็นจะต้องสอน 16 คำ 1 ชั่วโมงเนาะ โดยเฉพาะเด็กเล็กใช่ไหมคะ คุณครูสามารถแบ่งเป็นเซตคำเซตที่เขาจะเรียนสมมติว่าเป็นคาบแรกของบทที่3 คุณครูอาจจะเลือกเป็นคำกริยามาก่อนก็ได้ เช่น วันนี้ครูโบตั้งใจจะสอนน้องออสติน 5 คำ ชอบ กิน ดื่ม เล่น เรียน เอาเท่านี้ก่อน อย่างอื่นก็เก็บไว้ยกไว้เป็นคลาสต่อๆไป แล้วพอวีคที่2เราค่อยมาต่อเป็นอันนี้นั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ครูจะหยิบยกว่าวันนี้อยากจะสอนธีมอะไร ให้คิดว่าสอนเป็นธีมนะคะ ถึงแม้ว่าในบทมันจะมี 16 คำก็จริง แต่ว่าอยากให้ใช้เป็นธีมดีกว่า เพราะว่าเด็กๆเขาจะได้ เข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกด้วย อย่างที่คุณครูโบบอกค่ะ ก็เราจะเรียนเป็นคำกริยาเบื้องต้น และเด็กๆจะได้เรียนรู้คำว่าอะไร จากบทที่1ใช่ไหมคะ เด็กได้เรียนรู้คำถามอย่างแรกที่เขาได้เรียนคืออะไร ในบทที่2เขาได้เรียนคำว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เขามี2คำแล้วนะ ทีนี้เราจะใช้บทที่1มาต่อยอดจากบทที่3มารวมกัน มันจะเป็นอะไรได้บ้างคะ ชอบอะไรใช่ไหมคะ กินอะไร ดื่มอะไร อันนี้เอาเป็นแบบ2 layer ก่อนนะ เล่นอะไร เรียนอะไร ทีนี้ครูโบจะเพิ่มเป็น3ชอบกินอะไร ชอบดื่มอะไร ชอบเล่นอะไร นี้ต่อมาเป็นธีมอีกธีมหนึ่งที่เป็นคำชี้เฉพาะ อันนี้อะไร อันนั้นอะไร นอกจากนี้อะค่ะ เขาจะได้เรียนรู้ได้พูดเกี่ยวกับคนในครอบครัวของเขา ในบทที่1เขาเรียนเรื่องคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อน เขาก็จะได้เล่าว่าโอ้แม่ฉันน่าชอบกินส้มตำ <laughs> พ่อผมชอบดื่มเบียร์อะไรเงี้ย คือเขาก็เล่าเรื่องของเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็จะ relate มาล้อเข้ามา มันก็จะสนุกมากขึ้น อย่างที่คุณครูโบบอกค่ะว่า 3-6 ปีเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราเลือกเซตคำศัพท์มาก่อน อย่างครูโบก็จะเอามาเป็น 5 คำ หรือว่าถ้าเด็กโตนะคะ อย่าง 7-12 คุณครูสามารถสอน introduce คำได้หมดเลย สอนมาก่อนก็ได้ จากนั้นคุณครูค่อยลงลึกอธิบายเป็นหัวข้อหัวข้อไป เช่นครูโบสอนน้องชื่ออะไรนะ น้องแมทธิวอายุ10ขวบนะคะ เขาสามารถเรียนคำศัพท์ได้หมดเลย คือเขาไปเร็ว แต่ว่าพอถึงขั้นตอนที่จะต้องอธิบายว่าคำแต่ละคำมันใช้ยังไง ครูโบค่อยลงลึกเป็นธีม เช่นวันนี้โฟกัสเรื่องชอบ ต่อมาค่อยมาเป็นเรื่องอัน แล้วก็เป็นเรื่องเอานะคะ เดี๋ยวขอพูดหลักการของหลักสูตรนี้ก่อนว่าเราเน้นการเรียนรู้แบบขั้นบันได เราสะสมคำศัพท์อย่างที่ครูหงวนพูดเนาะ ก็คือว่าเด็กถ้าเขาได้คำศัพท์จากบทที่1 บทที่2แล้วเนี่ย เขาเอามาต่อยอดจากบทที่3ได้เลย มันจะเกิดประโยคใหม่ๆ คำถามใหม่ๆที่หลากหลายมากๆเลย และเขาก็ยังจะสามารถพูดถึงคนที่อยู่รอบตัวเขา คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆของเขาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหลักการหนึ่งที่ครูโบคิดว่ามันดีแล้วก็มันใช้ได้ผลครูโบจะสอนแบบ chunk ก็คือ chunk แปลว่าก้อนคำใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กอะค่ะ คือเขาไม่สามารถเข้าใจไวยากรณ์หรือว่ารูปแบบประโยคที่ยาวๆได้ เวลาเขาตอบเราอย่างเงี้ย เคยสังเกตไหม เขาจะตอบว่าอายุ3กินกล้วย ชอบกล้วย คือเขาไม่ได้แบบผมชอบกล้วยครับ คือมันอาจจะซับซ้อนสำหรับเขา ซึ่งเราก็จะต้องตั้งเป้าหมายว่า โอเค ถ้าเป็นเด็กเล็กนะ เราจะสอนเป็นวลีสั้นๆ เวลาสอนนะคะ ครูโบจะไม่ได้ยื่นคำถามไปรัวๆรัวๆเนี้ย ไม่ใช่ ครูโบจะเริ่มจากประโยคบอกเล่าก่อน ครูโบจะเล่าเรื่องของตัวเองก่อนเป็นตัวอย่าง เช่น เราเรียนเรื่องคำว่าชอบใช่ไหมคะ ครูโบชอบเราต้องทำ action ด้วยครูเวลาครูโบชอบกินแอปเปิล อุ้ยครูโบชอบกินแอปเปิลนะ แล้วก็อ๋อแล้วออสตินล่ะคะ ออสตินชอบกินอะไร เดี๋ยวเขาก็จะเล่าเรื่องของเขาไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเขาได้ pattern ของคำว่าชอบแล้ว เราเปลี่ยนเป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธด้วย เพราะว่ามันมีคำว่าไม่ ครูโบไม่ชอบจะทำเป็น action แบบนี้ก็ได้ ไม่ชอบกินบรอกโคลีครูโบไม่ชอบกินบรอกโคลีออสตินไม่ชอบกินอะไร ไม่ชอบ เดี๋ยวเขาก็จะไม่ชอบ เดี๋ยวเขาก็จะลองพยายามพูดตามเราอ่ะอันนี้ก็ลองไปใช้ดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดดีกว่าค่ะว่าคำถามที่เราจะสามารถถามเด็กๆ จะมีอะไรได้บ้างคะกับคำว่าอะไรนะคุณครูช่วยครูโบคิดได้ไหมคะจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรอ่ะอย่างที่คุณครูโบบอกไปใช่ไหมคะ กินอะไรถ้าเป็นแบบสองชั้นสองขั้น two layer เนาะดื่มอะไรเล่นอะไร อันนี้ถ้าคุณครูอยากจะอธิบายว่า what does it mean? Oh, it mean what are you eating right now? What are you eating? โอ้ครูโบกินข้าวครูโบดื่มน้ำครูโบเล่นเกม ทีนี้มีอะไรอีกคะ ชอบลง detail อีกโอ้ชอบกินอะไร ชอบกิน What do you like to eat? ชอบดื่มอะไร ชอบเล่นอะไร ชอบเรียนอะไรอ่ะพอได้คำถามนี้เขาก็จะได้เรียนคำตอบอาจจะได้ตอบว่าเป็นภาษาไทย ชอบเรียนภาษาไทย ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นกินดื่มเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นอาหาร แต่ถ้าหากว่าคุณครูอยากจะ add คำศัพท์อาหารก็ได้เช่นกันแอปเปิลนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย จากนั้นก็มีคำที่เป็นชี้เฉพาะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนั้นอะไร โอ้ยมีอะไรอีกครูโบคิดออกแล้วชอบเล่นอุ้ยอันนี้อาจจะยากหน่อย ชอบเล่นเกมอะไร มาสี่แล้ว ชอบเล่นเกมอะไร เขาจะได้บอกชื่อเกม เขาก็จะคิดเราจะถามต่อชื่อ นี่มีคำว่าชื่อแล้วนะคะ ชื่อเกม อะไรคะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมคะ แค่3บทถามอะไรได้เยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็ของเล่นนะคะ ของเล่น ชอบเล่นของเล่นอะไร โอ้โหชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งถามได้หมดเลยค่ะคุณครูค่ะ ทีนี้ครูโบก็รวมคำถามจากบทที่ 3 มาให้คุณครูไว้นะ เอาไว้ใช้เป็น guideline แล้วกัน อยากจะบอกว่า หลักสูตรของเราอะค่ะ มันไม่ได้มี part ที่เป็นเซตคำถามเหมือนหลักสูตรอื่นๆ หรือว่าหนังสืออื่นๆ ที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่ว่าคุณชื่ออะไรแล้วจะต้องตอบเป็น A B แบบนั้นไม่ใช่เราไม่ได้มีแบบนั้น เพราะว่าเราเชื่อว่าการเรียนของเด็กๆเนาะ เขาจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้พูดได้คุยกับคุณครูนั่นคือการเรียนของเขา แล้วก็ให้เขาได้สนุก เป็นพื้นที่ของการเล่น